สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้คุณมีอะไรดีที่พวกเราต้องเด็ดมากิน บอกมาหน่อยสิครับ
เฮ้ สวัสดีทุกคนจ้า ผมนี่แหละ มะเขือยาวสุดหล่อของวงการผัก หลายคนอาจเห็นผมแล้วคิดว่า เอ๊ะ กินไปทำไม บอกเลยนะครับว่า ผมไม่ใช่ผักธรรมดาแน่นอน อย่างแรกเลย ผิวม่วงๆของผมเนี่ย เต็มไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระดูแลหัวใจ และยังลดความเสี่ยงโรคร้ายแรงได้ด้วยนะ สอง ผมอุดมไปด้วยใยอาหารช่วยให้ระบบขับถ่ายดีๆ ใครอยากคุมน้ำหนักผมก็ช่วยให้อิ่มนานไม่อ้วนง่ายๆ สาม ผมยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ดูแลหลอดเลือดให้สะอาดหัวใจแข็งแรง แถมยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลช้าลงเหมาะกับคนอยากป้องกันเบาหวาน และที่สำคัญผมทำเมนูได้เพียบ ผัดก็อร่อยย่างก็หอมแกงก็เด็ด เรียกว่าอยู่ครัวไหนก็ช่วยเสริมรสชาติให้อร่อยขึ้น อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากสุขภาพดี กินผักกินผลไม้ให้ครบ แล้วอย่าลืมเลือกผมด้วยล่ะ มะเขือยาวสุดคูล
ผู้ชมครับ ผักและผลไม้ไม่ใช่แค่ของกินเล่นหรือของแถมในมื้ออาหารนะครับ แต่คือแหล่งพลังงานดีๆที่ให้ทั้งวิตามินเกลือแร่และไฟเบอร์ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงห่างไกลโรค และยังทำให้อารมณ์สดใสขึ้นได้อีกด้วย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กินผักกินผลไม้ กินได้กินดี สุขภาพดีทุกวันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ